ก็สวัสดีน้องๆปีหกแปดหรือปีโอ้โหเสียงหายละ ก็สวัสดีน้องๆปีหกแปดปีหกเก้าปีเจ็ดศูนย์ แล้วก็ปีต่อๆไปนะครับซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาเปิดพอร์ต มาแชร์พอร์ตของพี่นะครับ โดยพี่ส่งเป็นของแอนิเมชันศิลปากรไปซึ่งตอนนี้พี่ก็ติดตัวจริง แล้วก็เป็นเด็กศิลปากรเรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาเปิดพอร์ตให้ดูนะครับว่า เด็กแอนิเมชันศิลปากร พอร์ตเป็นยังไงนะครับผมโดยเหตุผลที่พี่เลือกศิลปากรนะครับก็เพราะว่าพี่ตั้งใจที่จะเรียนศิลปากรมานานแล้วมาตั้งแต่ มาตั้งแต่ม ห้าแล้วว่าพี่ก็อยากเข้าแอนิเมชันศิลปากรนะครับ แล้วก็อีกอย่างมีอาจารย์ที่พี่รู้จัก แกสอนอยู่นั่นนะครับชื่อว่าอาจารย์พัฒนะครับ ก็อาจารย์พัฒ Right ซี จี นะครับซึ่งแกก็มีช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับการทำ ซี จี การทำ ทรี ดี นะครับก็ไปติดตามช่องอาจารย์พัฒกันได้เดี๋ยวพี่ขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ อ๋อแล้วก็สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจที่อยากที่จะอยากเรียนด้านแอนิเมชันนะครับ หรือเกมหรือการออกแบบแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ที่อาจารย์พัฒแกแนะนำ คณะที่ศิลปากรไว้ให้ละกันนะครับผมโดยเหตุผลที่พี่เลือกแอนิเมชันศิลปากรนะครับก็เพราะว่า พี่ชอบ เอ่อศิลปะ ชอบเล่นเกมแล้วก็ชอบใช้คอมมาตั้งแต่ม.ต้นแล้ว ก็เลยคิดว่าศิลปากรเนี่ย ก็น่าจะเหมาะกับเรานะน่าจะแบบเราน่าจะเรียนไหวอะไรประมาณนี้นะครับ โดยพี่ก็รู้ตัวมานานแล้วแหละพี่ก็ปั่นพอร์ตมาเรื่อยๆนะครับพี่ก็เริ่มปั่นพอร์ตมาตั้งแต่ม ห้านะที่พี่จำได้พี่ก็ แนะนำว่าน้องๆก็ควรที่จะปั่นพอร์ตมาตั้งแต่ม สี่เลยก็ดีหรือไม่ก็ม ห้าก็กำลังดีนะครับ ซึ่งคลิปนี้พี่ก็จะมาแชร์พอร์ตนะครับแล้วก็มาเปิดพอร์ตให้ดูว่า พอร์ตพี่มีผลงานอะไรบ้าง มี ผิดพลาดตรงไหนบ้างแล้วก็ อยากจะให้น้องๆนำไปต่อยอดนำไปปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับสำหรับ พอร์ตของพี่นะโอเค มาเดี๋ยวไปดูตัวพอร์ตกันเลย โดยส่วนแรกก็ปกติเนาะก็จะเป็นตัวหน้าปกนะครับ ซึ่งหน้าปก ของพี่พี่ก็จะทำให้มันมีความเท่ไปเลย บอกตัวตนของเราไปเลยว่าเราอะเป็นคนยังไงเราแบบ ชอบ art style ไหนนะครับแล้วก็ พี่ก็จะใส่ องค์ประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สื่อถึงตัวตนของพี่นะครับ อย่างเช่นแปรงพู่กันตรงนี้ก็จะสื่อว่าแบบ พี่ชอบศิลปะนะครับชอบ อะไรที่เกี่ยวกับศิลปะ แล้วก็เครื่องดนตรีตรงนี้ก็จะบอกว่าพี่อ่ะ ชอบเล่นดนตรีนะครับชอบฟังเพลงชอบเล่นดนตรีแล้วก็จะมีโซ่แตกตรงนี้ ก็จะสื่อว่าพี่เป็นคนรักอิสระอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งสำหรับพอร์ตของน้องๆที่จะทำส่งแอนิเมชันศิลปากรนะครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะวาดรูปเนาะ วาดรูปตัวเองแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนนะครับ ซึ่งไม่ผิด พี่บอกเลยไม่ผิดแล้วก็ดีมากเลยด้วย แต่สิ่งที่พี่อยากจะแนะนำก็คือตัวพอร์ตอะเราไม่ต้องทำให้แบบมันเวอร์ ไม่ต้องทำให้มันดูแบบสวยอะไรขนาดนั้น ขอแค่ทำให้มันดูสวย ดูสวยอะดูสวยแล้วก็ดูสะอาด ดูอ่านง่ายนะครับ อันนี้ก็จะก็จะมาจากปากของกรรมการเลยนะครับ ว่ากรรมการอะต้องการพอร์ตที่แบบอ่านง่ายนะครับ คือดูหน้าปกแล้วก็แบบหาเจอง่ายเลยว่าเราอะต้องการเข้าแอนิเมชันเข้าสาขาอะไรนะครับ เข้ามหาวิทยาลัยไหนละกัน ตัวพอร์ตก็ไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นประวัติส่วนตัวละกัน ซึ่งประวัติส่วนตัวเดี๋ยวพี่จะขอเซ็นเซอร์ไว้นะ เพราะว่าก็ประวัติส่วนตัวเนาะ โดยสิ่งที่สำคัญหลักๆนะ ในประวัติส่วนตัวที่พี่มองว่ามันสำคัญก็คือ หนึ่งคือเกรดเฉลี่ย สองคือโรงเรียนที่กำลังศึกษานะครับ แล้วก็อย่างที่สามก็จะเป็นความสามารถในการใช้โปรแกรม ก็คือน้องอ่ะเคยใช้โปรแกรมไหนมาบ้าง ใช้โปรแกรมไหนเป็นนะครับ ก็สามารถเอามาใส่ได้เพื่อให้กรรมการเขารู้ว่าเราเนี่ยเคยใช้โปรแกรมนี้มานะ เราเคยผ่านโปรแกรมนี้มานะ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเอาจริงสิ่งเล็กๆน้อยๆเราเนี่ยเราไปตัดสินได้ว่าแบบเรา เราเคยเรียนอะไรมาบ้างนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือติดต่อนะครับ ติดต่อก็จะเกี่ยวกับเบอร์โทรเราเนี่ยแหละ ก็จะมีเบอร์โทร มีเฟซ มี ไอ จี มี ไลน์ นะครับ ที่สามารถติดต่อตัวเราได้นะ ก็สมควรต้องใส่อย่างมาก เพราะว่าสำคัญมากๆ เผื่อเกิดเหตุพอร์ตหายหรือแบบพอร์ตเสียหายอะไรประมาณนี้ เขาจะได้ติดต่อกลับนะครับ อ่า ประมาณนี้ละกัน ต่อมาก็จะเป็นเรียงความนะครับ ซึ่งเรียงความนี้ก็จะเป็นจุดเด่นเลยของแอนิเมชันศิลปากร ก็เกือบทุกปีนะก็จะมีการเขียนเรียงความ โดยเรียงความพี่ก็จะขอเซ็นเซอร์ไว้อีกเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะเป็นเกี่ยวค่อนข้างเกี่ยวข้องกับประวัติส่วนตัวแล้วกัน โดยเรียงความของปีนี้ของปีนี้นะ ของปีของพี่เอ่อ dek67 ก็จะเป็นเป้าหมายของการศึกษาวิชาเอกการออกแบบแอนิเมชันนะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะเขียนไม่เหมือนกัน แล้วก็เรียงความตรงเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันที่กรรมการค่อนข้างที่จะเอาไปตัดสิน คือถ้าพอร์ตคนไหนอ่ะมีผลงานที่ค่อนข้าง เอ่อ มีคุณภาพที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แล้วก็มีอะไรที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันอะแบบไม่สามารถตัดสินได้ กรรมการเขาก็จะมาอ่านตรงนี้แหละ มาอ่านเรียงความเพื่อเอาไปตัดสินต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมาก พี่แนะนำว่าน้องๆก็ควรที่จะใส่ใจในเรียงความนะครับ เขียนเรียงความให้ดี แล้วก็เขียนเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นยังไง ซึ่ง อ๋อ พี่บอกผิด ซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเป้าหมายของการศึกษาวิชาเอกการออกแบบแอนิเมชันใช่ไหม พี่ก็จะพยายามเขียนให้ชัดเจนไปเลยว่าเป้าหมายของเราอะในการศึกษาเนี่ย เราอยากจะไปเป็นอะไร เราอยากจะทำอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นหน้าของผลงานละ ซึ่งผลงานของพี่อ่ะ เอาจริงพี่ค่อนข้างที่จะทำงานด้าน ทรี ดี มานานและทำมาตั้งแต่มห้าแล้วกัน พี่ก็เริ่มฝึกตอนมห้า ซึ่งน้องๆคนไหนที่ดูคลิปนี้ตอนแบบต้นมห้านะครับ หรือว่าดูคลิปนี้ตอนแบบยังไม่ถึงเปิดรอบพอร์ตหรืออะไรเนี่ย ก็ไปปั่นกันได้นะ ไปปั่นผลงาน ทรี ดี ไปปั่นผลงาน animation กันกันได้นะครับ พี่ก็แนะนำมากๆ อ่ะ ไปไกลละ โดยในตัวพอร์ตของงาน ทรี ดี หน้านี้นะครับ พี่ก็จะเขียนโดยรวมไปเลยว่าพี่ทำงาน animation ด้านไหนมาบ้างนะครับ ก็จะมี ทรี ดี Modeling Texturing มี Lighting นะครับ มี Grading Color อะไรประมาณนี้ว่าแบบเราอะ อ่ะ โดยพี่ต้องการบอกกรรมการว่าพี่อะเคยทำอะไรมาบ้างนะครับ ที่มันเป็นแบบ เอ่อ เจาะจงจริงๆ ที่เกี่ยวกับ ทรี ดี ละกัน โดยข้อความที่พี่เขียนในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการเขียนว่าเราอะทำไมเราถึงเริ่มทำงาน ทรี ดี นะครับ ทำไมเราถึงชอบงาน ทรี ดี นะครับ แล้วก็งาน ทรี ดี อ่ะมันทำให้เราแบบ มันทำให้เราเป็น มันทำให้เราพัฒนา skill ด้านไหน โดยของพี่ก็จะเป็นการได้มองภาพที่แตกต่างออกไปจากภาพ เอ่อ ทู ดี และฝึกการคิดวิเคราะห์ภาพที่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พี่ได้แล้วกัน ก็ประมาณนี้ โดยผลงานของพี่ก็จะบอก ก็จะบอกเล็กๆน้อยๆไปเลยว่ามันขนาดเท่าไหร่นะ ซึ่งไอ้ขนาดเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโจทย์นะ เป็นโจทย์ของม.ศิลปากร animation เลยว่าต้องใส่ขนาดในผลงานนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ ตอนแรก ตอนแรกพี่ก็งงว่า เอ้ย ขนาดเราควรจะเอาเป็นมิลเซน เอาเป็นนิต หรือว่าเอาเป็นแบบยังไง แต่สุดท้ายพี่ก็เอาเป็นพิกเซลนะครับ อ่า โดยเดี๋ยวพี่จะเปิด อ่า คลิปวิดีโอผลงานของพี่ให้ดูแล้วกันว่างานของพี่เป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้ หลักการออกแบบก็จะเป็นเหมือนเดิม เป็นสีน้ำเงินเหลืองนะครับ แล้วก็พี่ก็จะพยายามจัดวางให้ตัวผลงานอะเด่นไปเลย ตัวภาพผลงานเด่นไปเลย ก็คือกรรมการเปิดมาดูหน้านี้ปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ย ไอเนี่ยแม่งมีของนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ทำโดยพี่เน้นไปที่ผลงานอะเน้นไปที่ภาพผลงานโดยส่วนมากนะ ก็จะทำให้ตัวหน้าผลงานใหญ่ๆไปเลย ประมาณนี้ละกันนะครับ อ่า แล้วก็โดยในทุกหน้านะครับ อย่าลืมใส่ อ่า คิว อาร์ code หรือ ยู อาร์ แอล นะครับ ให้กรรมการเข้าไปรับชมหรือเข้าไปดูผลงานเราต่อนะว่าผลงานเราจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ากรรมการเขาเห็นแค่เนี้ยเขาไม่รู้หรอกว่าผลงานเราเป็นยังไงนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นผลงานแอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นผลงานแอนิเมชันที่พี่เคยทำไว้นะครับ แล้วก็สิ่งที่พี่จะเน้นเลยนะ เน้นก็คือ พี่จะบอกว่าพี่ทำอะไรกับผลงานนี้ไว้บ้างนะครับ อย่างเช่น การโมเดล การ texture นะครับ มี lighting color grading อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญหลักๆเลยนะ พี่ว่ามันสำคัญมากๆสำหรับคนที่จะส่งพอร์ตสายแอนิเมชันนะครับ ก็คือเบื้องหลัง พี่ว่าเบื้องหลังมันสำคัญมากๆ ทุกคนควรจะทำเบื้องหลังนะครับ ทุกคนควรจะทำเบื้องหลังนะครับ หรือว่าจะทำเป็นแบบ process การทำงานอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆ เพราะว่ากรรมการเขาจะได้รู้ว่าก่อนที่จะเป็นผลงาน final เราอะเราทำอะไรมาบ้าง research หรือตัวอย่างของเราอะมันเป็นอะไรนะครับผม ซึ่งจะทำให้ตัวผลงานเราอะมันดูแบบมันดูมีอะไรขึ้นมาประมาณนี้นะครับ หน้าต่อมาก็จะเป็นผลงาน ทรี ดี ภาพนิ่งนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมก็จะเน้นไปที่การโชว์ภาพผลงานเป็นหลักนะครับ แล้วก็อธิบาย อธิบายเกี่ยวกับตัวผลงานแล้วกันว่าผลงานนี้เกิดมาได้ยังไงนะครับ มีความเป็นมาเป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมใส่ อย่าลืมใส่ process นะครับ แล้วก็ คิว อาร์ code กับ ยู อาร์ แอล ให้กรรมการเข้าไปดูผลงานเราต่อนะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสายแอนิเมชันแล้วสำหรับสำหรับพี่นะที่พี่คิดก็คือการทำ character นะครับ หรือว่าจะเป็น character design ถ้าสาย ทรี ดี ก็จะเป็น character ทรี ดี นะครับ หรือจะเป็น character design ก็ได้ถ้าใครเก่งนะครับผม โดยก็ก็ตามที่เห็นนะครับ พี่ก็ได้ทำพี่ก็ได้ทำ character modeling นะครับ ก็เอามาจากการ์ตูนดังๆนะครับ อย่างเช่น Amphibia The Owl House นะครับ ที่เป็นการ์ตูนที่พี่ชอบ มาเอามาปั้นเป็น ทรี ดี นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ควรจะอยู่ในทุกหน้านะครับ ก็คือ process การทำงานนะครับ อย่างอันนี้ก็จะมี Modeling เอ่อ Retopology นะครับ มี Shading มี Texturing Lighting Basic Hair Simulation นะครับ แล้วก็มี Particle ละกัน โดยข้างใต้คำอธิบายผลงานพี่ก็จะไม่ได้ใส่อะไรมากนะ ก็จะบอกแค่ว่า ไอตัวละครที่พี่ปั้นเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็พี่ทำยังไงกับตัวภาพผลงานละกัน อ่ะต่อมาก็จะเป็นผลงาน ทรี ดี ที่เป็นเกี่ยวกับอ่า The Environment Creation นะครับ หรือว่าการทำสภาพสภาพแวดล้อมนั่นเอง โดยผลงานนี้พี่ก็จะได้ทำการจำลองสภาพแวดล้อมนะครับ ที่พี่ชอบแล้วกัน อ่า โดยก็เหมือนเดิมพี่ก็จะเน้นไปที่ตัวผลงานนะครับ ตัวภาพผลงานใหญ่ๆเลย แล้วก็จะมีการเน้นไปที่โปรเซสการทำงานนะครับ ว่าแบบพี่ทำอะไรบ้าง พี่ทำภาพเสร็จ พี่ก็จะเอาไปแบบเกรดสีต่ออะไรประมาณนี้ แล้วก็ใส่แบบอ่าใส่ภาพตัวอย่างนะครับ ว่าแรงบันดาลใจของเราอะได้มาจากอะไรนะครับผม อ่า แล้วก็คำอธิบายผลงานก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะเขียนอธิบายว่าผลงานนี้คือผลงานอะไรนะครับ ที่มานะครับ แล้วก็เขียนแบบว่าแบบเราทำไมเราถึงทำผลงานนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ อ่า แล้วก็พี่ก็จะมีการบอกโทนสีที่ใช้นะ ว่าแบบพี่ใช้สีอะไรบ้างในการ อ่า ในการคุมโทนแล้วกัน ในการคุมโทนผลงานนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นภาพให้แล้วกันว่าผลงานของพี่อันเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับผม อ่า ต่อมาก็จะเป็นผลงานด้าน อ่า การตัดต่อภาพนะครับ โดยก็จะเป็น Photoshop Picture Work นะครับ ก็เหมือนเดิมพี่ก็จะเน้นภาพ อ่า ภาพตัวอย่างผลงาน Final ใหญ่ๆเลยเป็นหลัก แล้วก็เขียนว่าทำไมพี่ถึงมาทำ Photoshop ได้ อ่า แล้วก็ Photoshop อะมันทำให้พี่รู้จักอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งในตัวผลงาน Photoshop ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะตามที่น้องๆเห็นเลย ก็จะมีภาพตัวอย่าง มีโทนสีที่ใช้นะครับ มี คิว อาร์ Code อ่า ลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ ให้กรรมการเข้าไปดูผลงานเราได้ต่อนั่นเองนะครับผม อ่า ต่อมาก็จะเป็นผลงานเด่นๆของพี่นะ ผลงานที่ไม่ใช่ผลงานเด่นดิ ก็จะเป็นผลงานที่พี่ชอบแล้วกัน ซึ่งทุกคนเห็นอะไรไหม พี่พลาดตัว P ไป เอาจริงมันควรจะเป็นคำว่า Scooby-Doo Poster Work นะครับ แต่มันกลายเป็น Scooby-Doo Poster Work ก็อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดนะครับ ซึ่งน้องๆควรจะดูไว้ ตอนทำพอร์ตเสร็จก็ควรจะตรวจดูพอร์ตนะครับ ซึ่งสมัยนี้มันจะมีเว็บที่คอยอ่าคอยอ่านตัวหนังสือให้เรานะครับ คอยเช็คว่าคำไหนเราผิด พี่ก็จำเว็บไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าพี่จำได้พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกัน อ่ะ พูดถึงตัวผลงาน โดยผลงานนี้นะครับ ก็จะเป็นผลงานที่พี่ชอบแล้วกัน โดยพี่ก็จะค่อนข้างอธิบายละเอียดเลยว่า คู่สีแม่สีที่ใช้เนี่ย ใช้แบบไหน การจัดวางองค์ประกอบเป็นยังไง ตัวอย่างของโปสเตอร์นี้มาจากเรื่องอะไรนะครับ แรงบันดาลใจอะไรประมาณนี้ ก็จะบอกคร่าวๆไป ซึ่ง เอ่อ เอ่อ ยังไงดีล่ะ ไอ้คำอธิบายอ่ะ พี่ก็ไม่อยาก พี่ก็ไม่ค่อยอยากบอกละเอียดเท่าไหร่แล้วกัน เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำอธิบายพี่ควรจะอธิบายยังไงอ่ะ เพราะว่าแบบพี่ ในส่วนตัวพี่นะ พี่คิดว่าคำอธิบายอะ เราก็อธิบายตามที่เราแบบ ตามที่เราชอบไปเลย อธิบายความรู้สึกที่มีต่อผลงานของเราออกไปเลย ให้กรรมการเขาแบบเขารู้ว่า เอ้ย ผลงานเนี้ยเราชอบจริงๆนะ เราลงทุนลงแรงลงใจให้กับผลงานนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นผลงาน digital paint นะครับ ซึ่งก็ผลงาน digital paint พี่ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นผลงานที่พี่วาดผ่าน iPad เพื่อนนะครับ แล้วก็เป็นผลงานวาดเล่นแล้วกัน วาดเล่นใน iPad เพื่อนยามว่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเน้นไปที่ภาพตัวผลงานใหญ่ๆเลยเป็นหลัก แล้วก็จะมีภาพตัวอย่างนะครับ ว่าแบบว่าผลงาน ดิจิตอลอาร์ต อะ เอ้ย digital paint อะ ผมได้ตัวอย่างมาจากไหน พี่ได้ตัวอย่างมาจากไหนละกัน ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นผลงานด้านการออกแบบที่เป็นผลงานที่พี่คว้ารางวัลมาแล้วกัน ก็จะเป็นผลงานออกแบบเสื้อของแกสปอร์ตนะครับ ซึ่งพี่ก็คว้ารางวัลมาได้ ก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก พี่ก็จะบอกผลงานว่าผลงานนี้เป็นของอะไร ตัวผลงานมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก จะข้ามหน้านี้ไปเลยแล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นผลงานโลโก้ดีไซน์นะครับ ซึ่งโลโก้พวกนี้พี่ก็ได้ทำการแข่งออกแบบแล้วกัน ตามประกาศของเว็บตามประกาศของมหาวิทยาลัยนะครับ ว่าแบบมหาวิทยาลัยไหนเขามีประกวดออกแบบโลโก้นะครับ พี่ก็จะได้ไปประกวดออกแบบแล้วกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ที่พี่ได้แบบประกวดออกแบบโลโก้ เพราะว่าตอนแรกอะพี่ไม่คิดว่ามันจะได้เอามาใช้แบบเอามาลงในพอร์ตจริงๆนะครับ แต่พอแต่พอตอนพี่ทำพอร์ตจริงๆอะพี่ก็แบบเห็นว่าเอ้ยเรามีผลงานด้านการออกแบบโลโก้นี่นะ ก็เลยเอามาใส่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเขียนบอกว่าโลโก้นี้เป็นของมหาวิทยาลัยไหนนะครับ แล้วก็ได้รางวัลอะไร เอ่อ process การทำงานมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นผลงานด้านการออกแบบเสื้อนะครับ ซึ่งพี่ก็ได้ออกแบบเสื้อขายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะอธิบายว่าเสื้อตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ที่มาของเสื้อที่มาของลวดลาย แล้วก็ เอ่อ process การทำงานนะครับ เป็นสเก็ตภาพเสื้อว่าแบบพี่สเก็ตมายังไงแบบกว่าจะมาเป็นแบบเสื้อตัวนี้นะครับ อ่า ต่อมาก็จะมาถึงผลงานวาดรูปแล้วนะครับ ซึ่งผลงานวาดก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็จะเป็นผลงานที่พี่วาด เอ่อ ยามว่างแล้วกัน แล้วก็วาดส่งอาจารย์ที่โรงเรียนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วก็เป็นผลงานด้านการระบายสีนะครับ เป็นสีโปสเตอร์กับสีน้ำนะครับ ก็เป็นผลงานเหมือนเดิม ผลงานวาดเล่นยามว่าง แล้วก็เป็นผลงานที่ส่งอาจารย์ที่โรงเรียนนะครับผม อ่า ต่อมาก็จะเป็นผลงาน เอ่อ ในโรงเรียนนะครับ ซึ่งผลงานในโรงเรียนของพี่ก็จะเป็นการทำงานสภาโรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้ออกแบบโลโก้สภา ได้ทำ ได้ออกแบบโปสเตอร์สภา ได้ออกแบบป้ายที่เกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ อะไรประมาณนี้ละกัน ก็จะไม่ขอลงลึกนะครับผม อ่า ต่อมาก็จะเป็นหน้าเกียรติบัตรนะ ก็จะเป็นหน้าเกียรติบัตรที่แบบพี่ เอ่อ อ่า โดยการเรียงหน้าเกียรติบัตรก็คือหน้าเนี้ย หน้าเนี้ยทั้งหน้า ก็จะเป็นเกียรติบัตรที่เกี่ยวกับศิลปะนะครับ ว่าแบบพี่ไปเคยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรมาบ้าง เคยทำอะไรมาบ้างนะครับผม ซึ่งในนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับศิลปะหมดเลย อ่า อ๋อ แล้วก็พี่ลืมบอกนะครับ ก็คือพอร์ตอันไหนที่มันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับแอนิเมชันหรือไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่น้องๆจะเข้าศึกษานะครับ ก็พี่ก็ไม่แนะนำว่าให้ใส่นะครับ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีจริงๆนะ ถ้า ถ้าอย่างของพี่อ่ะมันมีพอพอดีก็แนะนำว่าให้ใส่ที่เกี่ยวกับสาขาเกี่ยวกับวิชาไปเลยว่าเราแบบเราเคยทำกิจกรรมด้านนี้นะที่มันเกี่ยวข้อง แต่อันไหนที่ที่มันไม่เกี่ยวอ่ะ แล้วที่มันเกินมาพี่ก็แนะนำว่าไม่ ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มันแบบมันดูรกนะครับผม ส่วนปกหลังก็ไม่มีอะไรมาก พี่ก็ อ่า โดยจุดเด่นของปกหลังของพี่ก็คือ เห็นตรงนี้ไหม อ่า สำหรับพี่ก็คือปกหลังอ่ะ มันดูว่างเกิน มันดูโล่งๆ พี่ก็เลยใส่อันนี้เข้ามา พื้นที่แห่งจินตนาการสำหรับเขียนแสดงความคิดเห็นหรือจะสร้างสรรค์จินตนาการของคุณลงไปในพื้นที่ว่างสีขาวข้างบนนี้ ตรงนี้ก็คือจะพยายามสื่อเลยว่าพี่สนใจด้าน อ่า ด้านศิลปะนะ สนใจด้านแอนิเมชันนะ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าแบบมันจะได้แบบสื่อไปว่า เอ้ยเนี่ย เรามีความคิดสร้างที่สร้างสรรค์นะ ในการทำพอร์ตเล่มนี้อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งพอร์ตทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ โดยทั้งหมดทั้งมวลพอร์ตของพี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่พี่อยากบอกเลยก็คือหนึ่งนะ หนึ่ง ต้องเตรียมตัวมาให้ดี พี่ใช้เวลาทำพอร์ต สี่ห้า เดือนอะ พี่ยังทำไม่ทันเลยสุดท้าย พี่ก็ตกหล่นไปบ้างทำพลาดไปบ้างนะครับ ซึ่ง พี่แนะนำว่าให้น้องอะเตรียมตัวให้ดีแล้วก็วางแผนให้ดีนะครับสำหรับการทำพอร์ต ส่วนอย่างที่สองที่พี่อยากบอกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการปั่นผลงานนะครับ ก็คือเราควรจะปั่นผลงานที่มัน เหมาะสมกับสาขานะครับ เหมาะสมเหมาะสมกับ สาขาคณะที่จะเรียนที่จะศึกษานะครับผม โดยสำหรับ animation นะ สิ่งที่พี่แนะนำก็คือ การสเก็ตวาดมือครับ ก็คือ การวาดรูปแรงเงาอะ อย่างเช่นการวาดคนนะครับ การวาดรูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ แรงเงาอ่ะ เดี๋ยวพี่ขึ้นภาพไว้ให้แล้วกัน แล้วก็การวาด perspective นะครับ ซึ่งจะช่วยได้มากในการวัดระดับความสามารถนะครับ ว่าแบบน้องมีความสามารถด้านศิลปะขนาดไหนนะครับ เขาจะสามารถวัดได้ง่าย ถ้าเทียบกับงานดิจิตอลอาร์ตนะครับ กรรมการเขาไม่สามารถวัดความสามารถของน้องๆได้จริงๆนะครับ การที่น้องๆอ่ะเตรียมผลงานวาดมือจริงๆ การเตรียมผลงานแบบ ลายเส้นแรงเงาอะไรประมาณเนี้ย จะเป็นแต้มต่อให้น้องๆได้ดีมากๆนะครับสำหรับการ จะเข้าเรียนอ่าแอนิเมชันศิลปากรนะครับ ซึ่ง พี่แนะนำมากๆให้น้องๆเตรียมตัวด้านการวาดรูปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคำแนะนำของพี่แล้วกัน อ่ะ โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นความรู้เป็นสิ่งที่พี่ได้นะครับ จากการทำพอร์ตส่งอ่าแอนิเมชัน ของศิลปากรนะครับ ซึ่งเป็นคณะที่ น้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็น่าจะสนใจกันนะครับ ว่าแบบอยากเรียนแอนิเมชัน อยากจะวาดรูปการ์ตูนนะครับ อยากทำการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งพี่ก็เข้าใจนะครับ ก็สุดท้ายจริงๆ ก็ขอให้น้องๆติด แอนิเมชันมศิลปากรนะครับ แล้วก็ได้เรียนในวิชาสาขาคณะที่น้องๆสนใจจริงๆนะครับ แล้วก็ ขอให้น้องๆเด็กหกแปด เด็กหกเก้า เด็กเจ็ดศูนย์ทุกคน ติด คณะแอนิเมชันศิลปากรนะครับ หรือคณะแอนิเมชัน มหาลัยอื่นๆนะครับ ก็ขอให้น้องติดนะครับผม